เอา มื้อนี้ลูกชาย ลูกเขย ไปหาหน่อไม้มาพี่น้อง มื้อนี้เด้อ โพดโพ โพดโพ พี่น้อง เดี๋ยวสิให้ยายบัวพันธุ์กับลูกสาว ปอก บาดนี้ ปอกขายก็แล้วแต่ อยากขายก็ขาย อยากกินก็กิน ขายพร้อมลูกไปขาย เลาะขายแล้วถุงละ 20 เด้อลูกเด้อ ซ่อม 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 พี่น้อง ล้าง เพราะว่าซอยกันวุ้น ไปแต่เช้าเอาไปเขาขาย แกงใส่อันเห็ดเผาะ แกงใส่เห็ดเผาะ อย่าปาดไว้นั่นแม่เบิด
มันก็เบิดอยู่แล้วลูก
อย่าปาดไว้นั่นไหม
งามเดี๋ยวว่าลูก
แข็งกระตามัน เดี๋ยวเขาเช็ดเอง ปาดอันนั้นมันก็เบิดตัวลูกนะ มันแกงได้อีกอยู่หาท่อนนะ เอาใส่เลย บ่เดี๋ยว เดี๋ยวปาดพี่ เออ เออ เอาเข้าไปเลยได้อยู่หั่น บ่ต้องแกะ เมื่อมันอันนั้นแหละ อันนั้นก็ปาดพี่ บ่ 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 ออกมา เออ เออ เดี๋ยวเขาแต่งเองดอกอันน่ะ
ปาดดำๆ ออกซื่อ
อย่าปาดยากปานนั้น โอ้ย
นี่มา มานี่เบิ่งแม่สิ เออ บ่แม่นปาดจังซั่นเด้อ บัดนี้ก็เฮ็ดจังซี่เด้อ
ปอกพี่น้อง ปอกหน่อไม้ ขับไป ไป ไป ไปตรงโน้นแล้วถามหา อ้าว แล้วกล้าอยู่ไหน กล้าอยู่ไหน ถามหาเจ้าของ หันหน้ามาสิ เออ ไปหาหน่อไม้มาเอาไปขายพี่น้อง ใครสนใจทักมา สิไปส่งฮอดเฮือนเลย สิไปส่งฮอดฝรั่งเศสพุ้นละ น้องแนน มา สิขับมอไซค์ไปส่งฮอดอยู่อุบลเลย น้องกลม หน้ามน สิไปส่งหน่อไม้ ใครอยากได้ทักมา ขี่สามล้อพาไปนี่ มีแต่หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ